เฮ็ดโหลด
ส่วนกัน
นี่ไงเด้อ
ไปยังอ่ะ
นี่นี่นี่
เย้เด้อ
นี่
นี่ปลาชะโดเออตะวันตัวนี้งามเว้ยเอ้า
เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย
ห้องก็บอกกันเฮ้ย ห้อง
คอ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 เนี่ยไอ้เนี่ย
คอยุ่งก็บอกกันวะ
ไอ้เนี่ยมันดิ่นนะนะไอ้เนี่ยมันดิ่นอยู่กลางฝูงกันนะนะ
โอ้บ่โดนบ่โดน
โอ้ขึ้นหน่อย
โอ้ย
เมียเก็บมาตั้งเมียเก็บมาตั้ง เกือบมัน
โอ้เดี๋ยว
โอ้โหนี่เรียบร้อยโอ้หลุด
รุดดีแห่งเหรอโอ้อีกแล้วอีกแล้ว
เอาเอาขึ้นกัน เอารุดเดียว เฮ้
เอากีบเอา อ่ะ
อีเด้นี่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 โอ้โห
ดาบใครเดียวไปใครเดียวไป
โอ้ยหลุดเอออยู่เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวโอ้หลุด เอาอยู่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 
เรียบร้อย
ห้องก็เลยตัวหน่อยเดี๋ยว โอ้หัวจุ๊บโอ้โอ้โอ้
แล้ว แล้วโดนแล้ว
ไอ้เหี้ยครับ การมาถือ
ครับ
ฮะ โอ้ยข่าย บ่ข่ายดีวะ เหี้ยยำโหดโดน
นักอยู่ปลานัก เอาไปถึง
โลกลัว
โลกหัว
โลกลัว
อาจจะถึงว่าถึงหรอกเว้ย
สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้จะไปตกชะโดครับกับเสียนป่าทีมงานทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะครับเพราะท่านออกจากบ้านอยู่ไปไข่ครับเดี๋ยวนี้ไข่อีกแล้ว วันนี้วันที่สิบหกเมษายนนะครับสงกรานต์กับอยู่บ้านยาวๆครับบ่ได้ไปใส่ ตกปลาก็บ่ได้ไปครับแดดแห้งมันร้อนแน่ครับสี่สิบองศา พอดีครับผมนั่งถามมาไม้เบ็ดนี่แหละ มันคือมาขาดแท้ มันใส่มาแปดโตเลยครับ มันพอแปดตัวอยู่บนท่านมันคือบ่ครบ พูดดีดี นี่ครับ ครึ่งเดียวทั้งคูนะครับ สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดนี่มานี่มันก็มาขาดแท้ <laughs> ก็ว่าแต่เหอะใส่มาแปดโตเลยครับ ก็เดี๋ยวขั้น เหยื่อสดไปเลยครับ เหยื่อสด มันตามเพดานนะครับหมายมันตับ ต้องจับดีๆครับ ใช้เหยื่อสดจะไปลงอกไก่นะครับ โอ้ของเส้นปลา โอ้ยังหมดตำละแปดฟุตสาม กับรอ ไปครับเราเตรียมตัวเอาเรือขึ้นครับ ตัวนี้ก็อะไรซื้อมาเฮ็ดอะไรใส่ได้ปกติ ครับเข้าพี่บูลแล้ว ผมตกปลามานี่หาทิปแล้วครับแห่วทุกทิปเลยใช่ดู บกัดเมีย ทิปที่หกครับตอนนี้ลองดู <laughs> กับเซียนปลากับทีมงาน ตะวัน ครับ ติดไฟแดงอยู่นี่สามเดือนนะครับบ่ทันได้ไปอยู่ มันสิมีพวกมักแสกครับออกมาสายนี่มันก็สิมาตัดเขาเรียนเฮา หลายแห่งครับพวกประเภทนี้มันขับรถไปแต่สั่งจัด ต่อแถวมันก็บ่ต่อเด้อ สามเดือนแล้วครับนี่ โคตรนานอ่ะ <laughs> โอ้ยสะพานตรงไปนี่ก็สะพานมูลครับ ยอมใจยอมใจ เห็นบ่นี่คันนี้ก็สิแทรกเลยนี่ ดูครับรถติด ปกติมันบ่น่าติดนะครับ สงสัยตำรวจคักต่างด่านผมมาอยู่ข้างหน้านี่ ข้อสะพานนี่ ติดอยู่นี่สามนาทีแล้วครับ <laughs> นี่สะพานมูลนะครับ ติดโคตรนานนะติดอีหยังกันวะ เขาบ่ทันเศร้าเด้งกันที่สิบหกเลยไหม นะครับแกงสะพือ แกงสะพือ โอ้รถติดสิพายเลยโอ้ย อู้ตะวัน สวยจัด เอาไปนำเบ็ดบนสุขันอยู่บ่ได้เจียวไว้ในรถ
เอาแต่ม่วนออกไปตีนะก่อนเดี๋ยวไปลงเหยื่อสด
แต่มันก็บ่ควงหรอวะ แต่ก็สิควงแน่อยู่นั่นล่ะ
เอาแต่ม่วน
เป็นสิบเว้ย
ไปขั้นดีกว่า
อู้ยเป็นแต่เมื่อยแท้ไป
โอ้เตรียมใจไปเลยดิ
เป็นยัง
เหนื่อยแท้
เตรียมใจแดกแหวอีกแล้วครับ
บ่ได้เมื่อยกินแอวหรอก
ชินแล้วแถวนั้นเป็นเรื่องปกติ
เมื่อยไป
อีเมียเรามัดแนวได้ปะ เมียมัดตื้อได้เดี๋ยว เมียยุกเรือพร้อม
ใส่ มันอยู่
<laughs> ใส่เมียได้พอผู้เนี่ยเนาะ
กล้ามคือสิใหญ่แล้วนะ
อืมตีไว้เฮ็ดนั่นก็เฮ็ดโลด
ไม่ได้เด้อ เบ็ดจะยาวเติบอยู่
เหงากว่าหมูตะวันเรียกว่าเหงาเติบเหงากว่าหมู โอ้เหี้ยมึงกันเป็นไงหลัง ไงหลังก็ต่ำเนี่ย ปลาท้องฝูงอีกแล้วโอ้เนี่ยนั่นอยู่ในป่าพุ่น
อืม
โบตีตีได้โบตีตีได้ ตีแม่ตีแม่ ตีแม่ขั้นยาวๆนั่น ตีตีได้
ว่าหลังฮะ
ออกไปเร็วเดี๋ยวไป
โอ้มันเป็นจรวดเลย ผลบ่
มึงหันอยู่นี่อุ่มนี่
โอ้ย
ปลายังอ่ะ
นี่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 
เย็ดเหรอ
นี่
นี่มาป้าจะดู
นี่ละจะโดนหน่อย
เหรอ เพิ่งเคยเห็นปลาชะโดเทื่อแรก
สีแบบเบี้ยวอ่ะ
เออเอาได้เหรอเอาได้เหรอ
ฮะ
เสียตังค์เสียตังค์
ไปทางไปทางทางตากแห้งอย่างเดียวเดียวเดียว
ไปทางไปทาง อ๋อเถอะ
ตีแม่บ่ได้ตีลูกเอา
ปล่อยไว้เดี๋ยวมันออกไปกินก่อนล่ะ
แม่บ่มีเหรอเอานี่มา
เรียบร้อย
ห่วยตะวัน
โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว
โอ้ไว้คือกันนะไว้
เข้าประมาณ
โดนอีก
โอ้ยยังเขาก็คือขี้หลายใช่ปะ
หายเว้ย
เออตะวันตัวนี้งามเว้ยเอ้
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
า
มันจะตัวแบบนี้อ้าว ไม่ใช่แต่ตัว
สี่ตัว
เว้ยเขาเขาบ่เห็นไอ้มือเนาะ เหมือนเรื่องผู้เดียวตอนนี้บ่ทันได้อยู่นี่
เรียบร้อย
ห้องก็บอกกันเฮ้ย
เจ็ด
ห้อง
คอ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 เนี่ยไอ้เนี่ย
คอยุ่งคือบอกกันวะ
ไอ้เนี่ยมันดิ่นนะนะไอ้เนี่ยมันดิ่นอยู่กลางฝูง
นี่ฟุ้ง
โอ้บ่โดนบ่โดน
กันนะนะ
โอ้ขึ้นหน่อย
เธอมันกินอยู่ป่ะนี่ เธอมันมีหมองกินอยู่มัน
เรียบร้อย
มัน
เจ็ดครับ ฮะ
มันเองมันมีหมองกินอยู่มัน
บอบอ
กูบ่โดน
กำเลยกำเลย
หน่อยพูดตัดโอ้ยเขาเรียกพอดี
ออกมาแล้วดิ
นี่ตีตีไปแล้วคอคอเนี่ยนะนะเรียบร้อย
ขอยุ่งหมดมันบัวกัดของ
อู้กล่องแล้วนี่
โอ้โดนอีกแล้ว
โอ้คือเมียตลอดเลย
โอ้ยเก็บ
เมียเก็บมาตั้นเมียเก็บมาตั้น แบบมัน
โอ้เดี๋ยว
เมียคอยเก็บมาทันเนี่ย
เอามาเสีย มันขำข้อ
ตอนมันก็รุดดีแต่ของรุดสองตัวแล้ว
รุดลงเนี่ย
เยี่ยมกลับไปถือ
แน่
ตอนไหนได้หมูอยู่เดียว
ว่ามัน
นี่เรียบร้อยดิโอ้หลุด
เฮียลงเรือ
อุ้ยนำมาอีก
ตอนคือหมานแต่ว่า
โอ้โหนี่เรียบร้อยดิโอ้หลุด
รุดดีแฮงโง่
เออ
น้องก็บอกกันเลยเฮ้ย
โอ้จานกอไผ่ มาพวกกอเลยมัน
จัดจัดบ่โดน
เรียบร้อย
ของคือเออที่ถือปลาอุ้ย อ๋อ ตะวัน
มันเกี่ยวว่ะ
เออตะวันไหนปลาเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยพุ่งเรือมีวะ
มีสองทางยังวะ
มันก็มากัดก็เข้ามา
โอ้ยกัดโดนกับผีเยอะเนี่ย
เออเป็นมันใหญ่ดีวะ
นั่นดิ
อีกตะวัน
เปียไม่ค่อยจริงอะไรหน่อยเองเนาะ ของของมัน มันตัวที่กันอยู่เนี่ย โลละโล
อย่างวะ
ไม่รู้พอดี
กันเลย เปล่าแข่งมันกูยุ่น
ใช่บ่
แข่งกัน
ใช่บ่
เออนั่นละไปรอด
เส้นไหวเส้นไหว
มากวางเอาเหือที่มันจังเดียวดิ
ไปเอาอยู่ทัวไป
ถ้ามีไก่สบายอยู่เดี๋ยวไก่เอาเลย แต่มันหนักไปเยอะไก่
ใหญ่เลยเฮียได้
เอาไป
อู้
โอ้ย
ย
เฉีย
เน้นบอกว่าเฮียป้อมพักก่อนนะ
เฮาตีมันบอกกินของเฮา โอ้หลุดเหี้ย
หนักเนี่ยเนาะ
หลุด
โอ้อีกแล้วอีกแล้ว
เอาเอาขึ้นกันปะ เอาหลุดเชีย
เฮ้ย
เอากิบเอา อะ
นี่เด้นี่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 โอ้โห
เอา
หลุดหลุดมันนำแน่นนำแน่น
เดือด
ได้แล้วบ่
โอ้ตัวนี้หน่อยเท่านี้สี่ดิ
มา
เรียบร้อยครับผมนี่
ตะวันหมานกับหมูเป็นสีเป็นสาวเนาะ
มุยคันวันสิหรอ เอาติดเลยเลย
ยังมันเป็นตึกตึกตึกนี่วะ เออเป็นตึกตึกยังวะ เอียขนาด
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
อันนี้ยังตึกตึก
โอ้โทษโทษ
ผมเป็นยังบอกกล้าของเขาติดอ่ะ
แบบไง
ดาบไฟเดียวไปไฟเดียวไป
โอ้ยหลุดเอออยู่แล้วอยู่แล้วโอ้หลุด
อุ้ย
เอาอยู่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 
เรียบร้อย
ห้องก็ได้ตัวหน่อยเดียว
ไซมินิ
เฮ้ยนี่นะ หน่อยพูดเท่าไหร่อยู่
โอ้หลุด
อยากว่ามันหลุดเลย
ห้องปวดหยาได้มันอันนี้
เรียบร้อยโอ้ย
โอ้โหหัวคือโอ้โหโอ้
อีกแล้วโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง การมาถึก
เธอ
ครับ
มันบอกทีเดียวว่าปวดหยา เม็ดดวงเดียว
เนี่ยเนี่ย
มา
เปิดมา
ไป
แต่เดี๋ยวไปดูเด้อ
เดี๋ยวนะ มาแล้วกลางน้ำแล้ว
มึงก็อาปากให้กูหน่อยสิที่
เรียบร้อย
เอาอีกละ
อ่ะ
หลุดกัน
คอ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 ไป
มา ห้องสิกินห้องอีกละ
เอาโดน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 
โอ้ใส่ผูกก็กินนะ โอ้ใส่ผูกก็กิน
ฟาดอู้ตกมือ
เขาก็ได้ตัวหน่อยถึงวะ
เรียบร้อยครับผมนี่นี่โอ้ถึงสองถึงสอง
มันก็บอกกัดของแน่ นี่มาถึงสองตัวเว้ย
โอ้รู้แต่ตัวนึง
นำมันไปนำมันไปเอาเรือนำไป
ของเราถือแท้นี่
เจ็บเจ็บเจ็บ
แตกฟูงเดี๋ยวแตกฟูงเดี๋ยว
เต็มทาง
นานโอ้หลุด โอ้เต็มแบบเป็นตะดวนเนี่ยนะ เรียบร้อย ไงอยู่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 
ไซมินิ
เออได้เยอะได้เยอะ
เฮ้ยใช่ดีอยู่
นี่ปะ
เออได้เยอะ
เออใส่ใส่ใส่
มันก็ขันเบ็ดด้วย
เอาวะเอาวะ
อ๋อแตกสามฝูงเลยสู้
ตามมาอยู่แต่มันเอาวะ
มา
สองอ่ะสอง อู้อู้คือหลายฟูงจ้ะ
แตกไปสามฝูงนะ
เออ
โอ้ โอ้ใหญ่เว้ย
อู้ใส่งามแต่ว่า
หาหน่อย
เข้าสิบ่มามา
เรียบร้อย
โอ้ใหม่เดียว
มาแล้ว
มาเดี๋ยวกิบมาเดี๋ยวกิบใหญ่อยู่ตัวนี้ใหญ่อยู่โอ้รุด
มาแล้วมาแล้ว อุ้ยหลุด
จะไม่เขากุบตา
นี่ไงนี่ไง
โอ้ย มาครับใหญ่ไม้ ลงอกไก่ครับ แต่ว่าลมกับพัดไปทางหุ่นนี่ล่ะ พัดออกไปบัว
ตรงนี้ก็ได้
เขาสิลงใส่สิลงพาว่าเกษตรนี่นะ
ใกล้ๆแล้ว
เรื่องของสารลงเดือดตรงนี้ เดือดกับสิไล่ไปกอบัวที่นี่
อันนี้ละ ไปเอาของลงเปลี่ยนหมากนี้เปลี่ยนของ
โอ้ยอย่างนะหมาเบ
วันหาถูกคน
จะเป็นเศร้าแล้วครับวันนี้ <laughs> โต๊ะเด็ก
เอาเด็กเอาเด็กไอ้เหี้ย
ดราม่ากันซะแล้ว
มาใหม่แน่นอน
โอ้ไปยังหรอ ถ้าเอามันอยากเข้าส่งเอาแต่ก่อน
เขาบอกเขาเอากันเขาตกไปอันนี้ซื้อน้องมันจะเอาไปกินเนาะแต่จักสิว่าจังไหน
อืม มูสาเดือดบ่ อยากตีหลาพี่ยันมันของเว้ย มันต้องปิดเบรกมันต้องปรับสปูนให้มันเดือดๆเนี่ย จัง
พี่ตาย
จังบ่ย่อน
ตาย
พี่ตาย ฮะ
เฮียหันสปิดอะ
นี่
ไม้ไม้เนี่ยเราจะเอาดูนี่ไม้นี่
ไม้นี่นะเอาดูดูแต่ว่าบ่ได้จักเทื่อ
ใช่ครับใช่ไหมครับ
ไปหาใหม่
แต่เหลือลงเหลือตียังบ่กิน ต้องยำไปสมูมันบ่สิกิน เอามาโดด มันสิลงน้ำไม่ต้องมึงส่ง กาแตกอีกแล้ว
ขวากว่าเลยตั้งตา
<laughs> ขอกระบอกตื่นเต้นดอกบ่แดก อยู่วะ ฮะ โอ้ยข่าย บ่ข่ายดิวะ เหี้ยยำโคตรโดน ตะวันที่เดตักบนตะวัน มาเดี๋ยวเรือลงวะ บัวตึก อยู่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  ไอ้เหี้ยยำโคตรโดนมาได้พี่กล่องสีแดง แผงเออ อยู่อยู่ตะวันอยู่อยู่ ใส่สองสามสองอย่างเงี้ย บ่มาเลยวะ ไหนวะ บ่มาเลยวะ
เดี๋ยวจะมาเอาลงเลย
เลือกเลือกตะวัน
บอลลูกบ่ยานดอกยานอย่างเดียวนั่นไง หลายคือยังนี่
ปีงวะ โอ้บ่ขืนนึก อยู่อยู่ปลาอยู่อยู่
เดี๋ยว
พี่กล่องแดกยังวะหามือ ตีอยู่โดนหนึ่งบ่แดก เห็นบ่เห็นบ่
มาลงไงนะพ่อ
ปะโดครับ
บ่ญาติบักแอลออนที่
เกี่ยว
ว้ายสร้างว่า
ดูแต่ว่าวะ คือบ่ตึก
ลงไม้แตกด่วนเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่
เดี๋ยวไว้ เอาไฟเดี๋ยว
โอ้ลงอย่างเลยตะวัน โอ้ยเหี้ย เนี่ยมันขาดดีละ ว่าตัวตีไปตีมา
แม่งเอ้ย
ใหญ่อยู่เลยด่ะ นี่ปลาปลาเกษตรนี่
นี่ปะ
ขี้เรือเสือกบ่เดีย ตึงเลยใหญ่เลยเฮ็ดเป็นมันสิขาดตัดตึงปัดเลยล่ะ บอก
บดี
ของดินอยู่อยู่อย่างน่ะ ของมาร์กเบียด
สองตัว
ฮะ
มันไม่สองตัว
อืม เนี่ยย้อนซับบ่ถืออยู่เลยเว้ย ซับบ่สองอยู่เลยอืม
มันย้อนใจเย็นเดี๋ยวตอนนี้มันสัวปุบไพ่นะพี่
ซับบ่สองอยู่เว้ยซับบ่แดกบึด
มันยังอยู่ป่ะนี่
อยู่
อันนี้ตัวมันมันบ่
มันตีงอยู่ได้ทีเดียว หรือบ่ตีงหรือบ่นี่
ตึงมันไว้อย่างเดียว
มันสิไดีนตัว
อืม
โอ้ เมื่อยน้ำป่า
งั้นลงไม้สิแตกอยู่ไหม
แตกเนี่ย
ท่านบอกเรือมาลงเพิ่มตะวันมา
แบกเรือลงดีเนี่ย
เก็บฟองในเรือวันกันนะ
ปะ ลงมาโหลดเนี่ย โอ้ แบกเรือลงมาเอาป่าบ่อยู่ซะแล้วเนาะรุดซะเด้อ
มันสามโลไปเห็นกัด
กลับอย่างโหดเนาะเพื่อมรถ
ปักเดียวนะบอกมันขึ้นนี่
บ่ได้เปิดกล่องนี้
ต้องบอเบ็ดตัวบนเป็นบ่
กินบ่ได้
สอนหางกันมา
แม่บ่กินหาง
สอนใช้กระไดไปให้มันดุด ดันดันดัน สายหาเรือได้นี่
ในปลาก็อยากมูไว้เจ้าของก็ได้
ใส่ว่าตัวปลาวะ
ลือสายเลยลือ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 อันนี้ออกเลย
นี่ว่ารุดซะเลยเว้ย มันหารุดหน้า
เจ็ดฟุตเบาหัวว่ะ
เบากว่าสิบเทือแล้วก็เบียดอ่อนกว่า แปดฟุตมันหนักแล้วก็ยาวกว่า ใหญ่กว่าแบ่ง เอาหนานะมาเบิ่งดี
รุดได้ไหมวะ เขาเขาได้รังกองยัง ถึงสามบ่
มันถึงสามดอกสองกูกว่าสองนี่แหละ โอ้
หลุดโลกว่า
โอ้กัดแบบใหญ่
ไอ้เหี้ย
โอ้
ยายา
ใส่ซองอยู่บ่
ต้องต้น นักอยู่ปลานักอยู่
ก็บ่ถึง
โลกว่า
โลกหัว
โลกว่า
อาจจะถึงบ่ถึงหรอกเว้ย
อุ้ยน่ากูไปถึงอยู่เลยวะ เข้าบ้านถึงอยู่เลย
ถึงเลย
ไปป่ายโลไปป่าย
มันเคยเห็นชะโด
ติดหมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ติดหมากลางครับ
หมากล้าง หมากเบิ้นเกาะนี่เห็นไหม เอ้ยโดนหมากบนวะ
เข้าตาบ่เข้าตาอยู่บ่
เขาเบาตา
<laughs> มันมีสิทธิ์หลุด
เนี่ย
โดนวะ
ประมาณ
ว้ายปลาเขาแล้วพี่
โลกว่า
เออโลกว่า เต็มแหลกเบิดมือ
บอกแล้ว
โอ้ตัวกัดเป็นสามโลหา
เอายาม
ได้เป็นเอาไปตีเลยวะ อันนี้เงียบกิ๊บเลยเลยนี่โอ้ย
ลากตัวหนึ่งเหี่ยไปแล้ว
ฝืนฝืนฝืน งามมากเอาเว้ยกินบ่เนาะ
มีลากไปมันในป่าบัว
เก็บครับเก็บนี่หกโมงยี่สิบ มืออื่นยังมาแกะ
ตอนจะงัดบ่
มันแก่
ฮะ
ตอนจะงัดบ่
ต้องงัดหัวหมูมั้ง
เฮ้ยมันเป็นหยังดอก
อกไก่ต้องลงเด็ดๆคนเดียวเอา
ตัวมัน
เข้ามาคำผด
เด้ผู้ดีนั่น
เขาเขาเขาบวาแมันบ่
บ่ว่าบ่ว่า
เขาบวามือนี่
โอ้ยมื้อหันข่อยมาลงหัน
เก็บของ
นั่งทาปลากินบ่สิแตกยังเทื่ออิหยังก็บ่มีโทรศัพท์ก็บ่มีนอนเว้ย นี่ล่ะ แล้วเจ้าขี่รถมาเฮ็ดหยังน่ะ ชีวิตครับอยู่ของว่า
เอาไว้จะได้แต่ถัดเรือตอนเราขึ้นอยู่
อันนี้ว่าง
เก็บเก็บของครับบืนต่อใหม่ต่ออีกสามมือเลยยาวๆนะครับผมมือนี้กับมือนะครับตอนนี้ทุ่มหนึ่งนะครับ ขับรถครับ กับมานอยู่ครับมือนี้มานอยู่เดี๋ยวตัวเดียวกับผมตีย่ำโคตรนานนะปลาตัวนั้น นะครับปลาทางนี้มันหายากนะครับบ่คือทางอื่นนะครับ มื้ออื่นผมจะมาแต่เช้าๆเลยครับดึกๆเลย แล้วก็จะนอนบ้านเซียนปลานะพี่หนานะครับ ก็จะต่อกันสองมื้อเลยครับลองถาเบิ่งครับว่าเฮาสิหมานบ่ครับ ตามวิถีชีวิต คนบ่หมานนะครับ <laughs> นั่นนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ